ตามมั่นเกล้าคำวิเศษ อายุ 46 ปี ปัจจุบันเป็นครูสอนโยคะ และทำธุรกิจส่วนตัวครับ การที่ได้มาเป็นครูสอนโยคะนะครับ ทำให้ได้รู้ว่าการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ต้องเริ่มจากภายในนะครับผม อย่างของผมเองนะครับ ต้องฝึกฝนตัวเองนะครับ ดูแลตัวเอง เพราะไม่ใช่แค่การนำสอนนะครับ แต่ว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ และก็ทัศนคตินะครับ ในการดูแลตัวเราเองเนี่ยจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ในการดูแลตัวเองด้วย ประทับใจนะครับ ในส่วนของคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์นะครับ คือการดูแลฟื้นฟูผิวจากภายในสู่ภายนอกนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดของการดูแลสุขภาพ ได้ลองใช้แล้วรู้สึกประทับใจในเนื้อของเซรั่มที่บางเบาซึมซับได้เร็วนะครับ ใช้ง่ายด้วย เขาใช้สารสกัดนะครับ คุณภาพพรีเมียมนะครับ ในราคาที่เหมาะสม อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูครับผม อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลอง